มารีวิวเครื่องชาร์จนะครับผมกับ Sky RC นะครับผมตัวนี้นะครับผม นะชาร์จได้ทีละ2ก้อนเลยนะครับ มีชาร์จ LiPo นะฮะ LiFe Li-ion แล้วก็ประเภท high volt นะครับ NiCad PB ประมาณนั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคู่มือครับ <laughs> ต้องแกะซองก่อนครับ สักครู่นะครับขออนุญาตแกะซองก่อน ครับผมหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับอยู่ด้านข้าง มี A กับ B นะครับผม2ช่องนะครับ มี USB ได้ด้วยนะครับนี่5โวลต์ 2.1 แอมป์โอ้โห <laughs> เข้าท่าดี ใช้ได้เลยนะครับ กับตัวนี้เดี๋ยวมาชาร์จกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมสายที่เขาให้เรามานะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไป ตามช่องตามสีนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ช่อง B ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับตามสีนะครับ แดงแดงดำดำเนี่ยครับ เสียบเข้าไปนะครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ สายก็จะออกมาอย่างนี้เลย ตรงนี้เป็นสาย balance นะครับจำเป็นต้องใช้ นะครับสาย balance เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะครับ สาย balance นะครับ มันจะมีเขี้ยวนะครับ ซ้ายและขวานะครับให้มันอยู่ด้านบน เนี่ยครับแล้วกดลงไป กดลงไปให้สุดครับแค่นั้นเองครับ สังเกตเลขหนึ่งก็คือมันจะเขียนเครื่องหมายลบก็คือสีดำเนี่ยครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับแค่นั้นเองสังเกตแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสังเกตมันฮะ1 2 3 4 5 6อะไรเนี่ยนะ จะไม่เข้าใจแต่ถ้า เครื่องหมายลบเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วสายสีดำคือขั้วลบนะครับ โอเคนะครับ ข้างนี้ก็แบบทำแบบเดียวกันครับ โอเคนะครับสักครู่นะครับ นะครับผม มีเขี้ยวเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเขี้ยวๆเนี่ยจุ่มลงไปเลยครับผม กดลงไปครับให้มันสุด นะครับผมให้มันสุด เหมือนกันนะครับผมลักษณะสาย สีดำ นะ หลังเลขหนึ่งก็จะเป็นเครื่องหมายลบก็คือสีดำนี่ครับตรงเช่นกัน โอเคนะครับ ก็สติกเกอร์ตัวนี้จำเป็นต้องลอกออกนะครับเพราะว่าเราจะต้องดู หน้าจอ นะครับ นะครับทำการลอกออกไปเลยนะครับ โอเค เอาละ ตัวนี้ เสียบไฟ บ้านนะครับไฟบ้าน นะครับเสียบด้านหลังเครื่องชาร์จนะครับ เขาจะเขียนไว้แล้วนะครับ AC 100ถึง240 โวลต์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นไฟ DC ไฟ DC ก็คือไฟแบตเตอรี่รถยนต์ นะครับ11 ถึง เดี๋ยวนะ เข้าเขาบอกว่า 11 ถึง 18 โวลต์ in เข้า out ออก 13.8 DC power ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ย เอาไว้ชาร์จนอกสถานที่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตรงนี้จะต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็ ปรับแต่งดัดแปลงนะครับก็คือต่อออกมาจ้ำกับแบตเตอรี่รถยนต์เราอ่ะง่ายๆเลยภาษาบ้านๆเลยครับ นะแต่ว่าหลักๆแล้วเราก็จะชาร์จไฟบ้านกันครับ โอเคนะครับผมแล้วผมก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะพอเรา เปิดมาแล้ว สักครู่นะครับผม มันจับกล้องมือนึงอะครับแล้วก็ มาแล้วครับผม
I am ready. Make sure you select the correct battery type.
มีเสียง ภาษาอังกฤษด้วย ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ผมมาฟังไม่รู้เรื่องหรอก ทีเนี้ยหัวข้อก็จะมาเป็น LiPo อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สักครู่นะ แบตเตอรี่ สักครู่นะครับ ก็ งมๆอยู่พักหนึ่งนะครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ยากนะ เพราะว่ามันก็สไตล์คล้ายๆกันนะครับผมกับฟังก์ชันการใช้งานมันก็อาจจะมี option เสริมขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ ให้เข้าถึงฟังก์ชันนั้นๆได้ง่ายประมาณนั้นนะครับ ก็แบตเตอรี่ memory ตัวนี้น่า จะเป็นการ save นะครับ นี่ครับ memory LiPo นะครับ เห็นไหมเขาจะมีการโอ้ไม่ นี่ที่มีการ save เนี่ยอะไรเนี่ย แต่เราจะ ไป
System setting.
ฟังก์ชัน System
Battery internal resistance, battery voltage meter. Lead acid.
PB แบต
Nickel cadmium.
นิแคท
Nickel metal hydride.
นิกเกิล
Lithium high voltage. Lithium ion.
ลิเธียมไอออน
Lithium iron phosphate.
ลิเธียมลิฟี่
Lithium polymer.
เราจะใช้ LiPo แบต กดเข้าไป สตาร์ท นะครับ เลือกหัวข้อคำว่า balance ต้องเลือกหัวข้อนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีบวก กดบวกไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆ มันก็จะวนๆอยู่แค่นั้นแหละครับ อันนี้ก็ถอยหลัง อันนี้เดินหน้า นะครับ ตรงเนี้ยครับ store คือชาร์จเก็บไว้ discharge ดูดไฟออก balance คือชาร์จแบบ balance ชาร์จแบบปลั๊ก ตัวหลักแล้วก็สาย balance เดี๋ยวเราจะชาร์จทำการชาร์จ balance นะครับ แบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จ อะไรเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาดูกันแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จก็คือก้อนนี้นะครับ เขาจะบอกว่า 22.2 โวลต์ 35C 3,300 มิลลิแอม 35C นี่เราตอนที่เราจะชาร์จเนี่ยเรามองข้ามไปเลยนะ เราไม่ต้องไปสนใจนะ เรามองแค่ว่า 22.2 โวลต์ แล้วก็ 3,300 มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ ทีเนี้ยเราจะชาร์จ อยู่ A ใช่ไหม A มันช่องไหน ต้องมาหงายดูครับ แงนดูหน่อย อ๋อ A ฝั่งนี้เลยนี่ ฝั่งนี้อะไร ฝั่งนี้ B อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเสียบชาร์จ A ก่อน อย่างที่บอกนะครับ balance ชาร์จ ทีเนี้ย แอมกับโวลต์มันไม่ตรงกันเห็นไหมครับ เราจะต้องทำการกด Start หรือ Enter เนี่ยหนึ่งครั้ง
Select current.
เพิ่มแอมเข้าไป 3,300 มิลลิแอมก็เท่ากับ 3.3 แอม 7.4 โวลต์ ไม่ใช่นะครับ อันนี้มัน 22.2 โวลต์ ดังนั้นเราจะต้องกดคำว่า Start หรือ Enter เนี่ยหนึ่งครั้ง กดลงไป
Select cells.
กระพริบตรงนี้นะครับ เห็นไหมเซลล์อะไรเซลล์สักอย่างนั่นแหละ กดเครื่องหมายบวก เพิ่มโวลต์เข้าไป 22.2 โวลต์ 6 เซลล์ แบตเตอรี่ก้อนนี้ 6 เซลล์นะครับ โอเค ถูกต้องแล้ว
Press and hold Enter button to start.
กดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง มันก็จะค้างอย่างนี้ ทีเนี้ยเราก็มาต่อปลั๊กให้ถูกต้องนะครับ ต่อยังไง เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูวันนี้ถ่ายอยู่คนเดียวมือเดียวครับ สักครู่ เนี่ยครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับ สาย balance นี่สาย balance ที่แบตเตอรี่ให้ต่อแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ 6S 6S เห็นไหม6S นี่ก็คือ 2S 3S 4S 5S 6S 6 เซลล์อะครับ ประมาณนั้น นี่ช่อง A นี่ช่อง A ปั๊บ แล้วเราก็มาดู โอเค ถูกต้องแล้วกดคำว่า enter หรือ start
Press start to confirm. Stop to cancel.
เขาถามว่าจะชาร์จหรือจะหยุดอะไรเงี้ย แล้วก็ทำการชาร์จก็ confirm ไปครับ
Select current.
เอา
Press start to confirm.
ต้องรีบกดเลย <laughs> ปล่อยค้างไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ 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 เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ ปึ๊บ พอมา แบบนี้ปึ๊บ
Press start to confirm.
เอารีบ confirm นะครับ ถ้าเราปล่อยค้างไว้เมื่อกี้นี้รู้สึกว่ามันจะตัดระบบ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ
Press start to confirm. Stop to cancel.
ลองใหม่นะ อ้าวก็ได้นี่ นะครับผม น่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่างเมื่อสักครู่ เวลาชาร์จ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือตอนเนี้ยโวลต์ที่แบตเตอรี่เนี่ยมี 23 โวลต์ ไฟเต็มจะอยู่ที่ 25.20 25.20 ตัวนี้ เป็นมิลลิแอมที่ดันเข้าไปนะครับ ตอนแบตเต็มเราจะรู้ว่าดันเข้าไปกี่มิลลิแอมตัวนี้เป็นนาที เป็นวินาที ตัวนี้เป็นนาทีนะครับ ว่าชาร์จ กี่นาที ก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 40 นาที 50 นาทีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ 1 ก้อน เราจะชาร์จอีกก้อนหนึ่ง ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็แบบเดียวกันตั้งแบบเดียวกันเลย ก็มากดตรงเนี้ยครับ แน่แล้วเราก็ <coughs> กดไลท์หว่ากดสตาร์ท อันนี้มาหมดแล้วนี่ นะกดสตาร์ท
Select current.
แล้วเราก็บวก นี่เอากด enter
Select cells.
select cell อะไรก็ไม่รู้ 6 เซลล์นี่ แล้วก็เสียบปลั๊ก ก็ทำแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แบบตัวบน แต่ <coughs> อันนี้ผมจะชาร์จ ก้อนเล็กนะครับ ก้อนเล็ก 2 เซลล์ 2 เซลล์ เพราะว่ามันมีแบตเลี้ยง receive นะพอดี จะชาร์จให้ดูนะครับนี่เดี๋ยว ผม
Press and hold Enter button to start. Select current.
จะชาร์จ แบต receive นะครับ สักครู่ครับ ก็ <coughs> ต่อแบบนี้นะครับผม นะต่อแบบนี้นะครับ 2 เซลล์ก็จะเป็น คำว่า 2S นะครับ ต่อแบบนี้เลย แล้วก็ เนี่ยครับ 2.2A 7.4 โวลต์ ดูยังไง เห็นไหมครับ 2,200 มิลลิแอมก็คือ 2.2 7.4 เขาก็จะติ๊กไว้อยู่แล้วครับว่า 7.4 นะฮะ ถ้าตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้มันลบไปแล้วเราไม่รู้ว่าแบตเรา กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ก็คือสาย balance เนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าของเรามันกี่เซลล์ กี่โวลต์นะครับ 2 เซลล์สายไฟเขาก็จะมี กี่เส้นล่ะ 3 เส้น อย่าง3เซลล์ก็จะเป็น 4 อย่าง 4 เป็น 5 อย่าง 5 เป็น 6 อย่าง 6 ก็เป็น 7 เส้นอะไรเงี้ยครับ คือถ้าเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เรามันกี่โวลต์หรืออะไรเงี้ยนะครับ นะ ก็ดูตามอันนี้เอาก็ได้นะครับนี่ช่องนี่ นะครับ ทีนี้ผมจะชาร์จนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งแล้วครับ 2.2 7.4 ทำเหมือนกันนะครับ เซลล์ ก็ 7.4 ครับ
Press and hold Enter button to start.
แล้วก็กดสตาร์ทอีกทีนึงครับ กดค้างไว้ กดค้างไว้นะ
Start to confirm. Stop to cancel.
Confirm คือผมชาร์จอยู่ครับตอนนี้ คือแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแบตที่เอาไปทดสอบบินรีวิวเมื่อวานนี้นะครับ ใช้ไปหน่อยเดียวนะครับ กดเครื่องหมายบวกดูว่า แต่ละเซลล์เนี่ยเท่ากันไหม 4 1 4 4 1 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 2 0 เกือบ 30 นะประมาณนั้น <laughs> ก็บวกดูเอานะครับผมนะมันก็จะได้โวลต์มาเป็น เดี๋ยวมันก็จะได้โวลต์มาเป็นโอ้ใกล้ใกล้เต็มแล้ว full แล้ว นี่โอ้มันมีให้ดูอย่างนี้ด้วยเข้าท่าดีว่ะนี่830เห็นไหม 4.15 4.15 มาบวกกันก็จะได้เป็นโวลต์ นี่นะครับ 8.3031 เนี่ยครับ ก็เขาบอกว่าใกล้เต็มแล้วนี่นะครับเห็นไหมครับโอ้มีแน่นอนกดตัวนี้ครับกดดูได้ครับ 96% ประมาณนั้นโอ้อัจฉริยะจริงๆ ทีเนี้ยผมจะไปดูข้างบนอะว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์ละกดตัวนี้ครับ ปั๊บ ไป ก้อนนี้ กดยังไงเนาะเครื่องหมายบวก ปึ๊บ395 71% Full 71% เซลล์ก็คือ 3.95 โวลต์ 3.95 โวลต์ต่อ 1 เซลล์ของเรามันมีกี่เซลล์ครับ ของเรามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6เห็นไหม6เซลล์ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แบตเตอรี่คุณภาพดี นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็คือ ตรงนี้จะเป็น395ตรงนี้จะเป็น375 365อะไรเงี้ยตัวเลขจะไม่เสมอกันถ้าตัวเลขเสมอกันแบบนี้แสดงว่าแบตเตอรี่ โอเคครับ มาตรฐาน นะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับนั่งรออย่างเดียวนะครับ รอจนกว่ามันจะเต็มตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ6นาที12 13 14วิ โวลต์ได้ 23.75 ดันเข้าไปได้แล้ว216มิลลิแอม เหลืออีกประมาณ 2.1 แอมป์ถึงจะเต็มนะครับคือตอนที่ ไอ้ตรงมิลลิแอมเนี่ยก็คือประมาณว่า ถ้าโวลต์มันได้ถึง 25.20 โวลต์แล้วเนี่ย ไอ้ 2.1 เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆ 2.1 2.0 1.9 1.8 จนเหลือ 0.5 0.4 0.3 0.2 จนเหลือ 0.1 0.0 พอ 0.0 เมื่อไหร่ ตรงนี้ขึ้น 0.0 เมื่อไหร่ก็คือแบตเต็ม นะครับ ถ้ามันยังไม่ตัด เดี๋ยวสักครู่มันก็จะตัดนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า full F U L L full แล้วมันก็จะร้องติ๊ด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 ประมาณนั้น วิธีการชาร์จก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับเครื่องชาร์จ Sky RC นะครับ อันนี้ชาร์จแบตเลี้ยง receive จะชาร์จ อันนี้หรือ ได้หมดนะครับ หรือจะเอาก้อนแบบเนี้ยชาร์จทั้งสองฝั่งเลยก็ได้ครับ มัน แอมมันเยอะครับผม แอมมันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่าแอมมันเยอะขนาดไหนครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะหยุดการทำงานก่อน กดคำว่า stop ผมตอนนี้ผมไม่ได้ชาร์จแล้วนะครับ เสียบไว้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ชาร์จนะเพราะหยุดการทำงาน ผมอยากรู้ว่ามันได้กี่แอมป์นะครับ แอมป์นี้ก็คือความจุนะครับ ความจุของมิลลิแอมป์เผื่อเราไปเล่นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆนะครับ จะได้ชาร์จได้แบบไม่ต้องรอนาน ผมจะดูนะครับว่ามันได้กี่แอมป์ สูงสุดได้ 10 แอมป์เห็นไหมครับ 10 แอมป์ก็10,000มิลลิแอมป์ครับ โอ้โห ก้อนเบลเลอร์เลย <laughs> ก้อนเบลเริ่มเลย เดี๋ยวโหลดลงมากันครับ
Select cells. Press and hold Enter button to start.
ชาร์จเหมือนเดิม
Press start to
Control แค่นี้เองครับ เต็มเดี๋ยวตัดของเขาเองนะครับ เราอยากดูก้อน B นะครับ เราอยากดู อ๋อ นี่ 840 แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 8.40 ก็คือไฟเต็มแล้วเนี่ย แต่แอมยังไม่เต็ม 1.2 แล้วสักพักใหญ่ๆก็จะเหลือ 1.1 1.0 1.1 เห็นไหม ก็คือ จนเหลือ 0.0 เมื่อไหร่นั่นน่ะ หมายถึงแบตเตอรี่ เต็ม แล้วมันจะขึ้นคำว่า full ภาษาอังกฤษแถวๆเนี่ยครับ full ชาร์จไปแล้ว 4 นาที เกือบ 5 นาที เข้าไป 159 มิลลิแอมป์ประมาณ นี่ เห็นไหมครับ มันจะห่างกัน 420 419 มันก็จะบี้บี้กันนะครับ ประมาณนี้ โอ้ 99% เห็นไหมครับ โอเคนะครับผม กับการใช้งานเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ